สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยโทหญิงเบญจพรเอี่ยมสะอาดนะคะ จากชุดปฏิบัติการสารนิเทศกรมพลาธิการทหารบกค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำพาพวกเรานะคะ มารับชุดความรู้ข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับโรค Covid 19 จากผู้เชี่ยวชาญแผนกพยาบาลกองบริการและสนับสนุนทั่วไปกรมพลาธิการทหารบกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ ท่านพันเอกหญิงแพทย์หญิงธนพรกลิ่นอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอดีวันนี้นะคะจะมาขอให้คุณหมอนะคะ อธิบายเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับโรค Covid 19 ค่ะ เช่นอาการไทม์ไลน์และก็การปฏิบัติตัวค่ะคุณหมอ
โควิด -19 ก็เป็นโรคระบาดซึ่ง ระบาดใน ประเทศเราแล้วก็ทั่วโลกมาระยะหนึ่งแล้วนะคะก็เริ่มระบาดครั้งแรกตั้งแต่ประมาณปลายปี
ค่ะ ค่ะ
2019 ในประเทศจีนสาเหตุของโรคก็เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโคโรนาไวรัส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ติดเชื้อจะมีอาการเด่นในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
มีไข้ อาจจะมีไอ มีน้ำมูก อาจจะมีการได้รับกลิ่นลดลง การได้รับรสลดลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การติดเชื้อในช่วงแรกๆเนี่ยเราพบว่าคนไข้มีอาการปอดอักเสบค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มีอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะแต่ต่อมาหลังจากที่เชื้อมีการแพร่ระบาด
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ เชื้อก็เริ่มมีการกลายพันธุ์
ค่ะ
หลายครั้ง
ค่ะ
ช่วงแรกๆจากสายพันธุ์อู่ฮั่นที่ระบาดในประเทศจีน ก็กลายพันธุ์มีสายพันธุ์เบต้า สายพันธุ์อัลฟา สายพันธุ์เดลต้า จนมาถึงล่าสุดก็คือเป็นสายพันธุ์โอไมครอนที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
ความรุนแรงของการติดเชื้อในช่วงหลังๆ ก็ค่อยๆทยอยลดลง
ค่ะ
เนื่องจากเชื้อมีการกลายพันธุ์ด้วย แล้วก็เนื่องจากเรามีการให้วัคซีนในประชาชนเพิ่มมากขึ้น ทำให้คนมีภูมิต้านทานนะคะ
ค่ะ
ไทม์ไลน์ในการระบาดเนี่ยถ้าใครจำได้จะพบว่าในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีการระบาดครั้งแรกๆในช่วงต้นปี 2020 หลังจากนั้นก็มีการระบาดเป็นระลอกระลอกมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นความรู้ทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับโรค Covid 19 ที่คุณหมอท่านได้อธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะ หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ประกาศให้โรค Covid 19 เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ คุณหมอมีวิธีการแนะนำการปฏิบัติอย่างไงคะ
ก็เนื่องจากสถานการณ์การระบาดมันเริ่มทยอยลดความรุนแรงลงนะคะ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ลดโรค Covid 19 จากโรคติดต่ออันตรายลงมาเหลือเป็นแค่โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังให้คำแนะนำว่าประชาชนทั่วไปก็ยังคงควรรักษามาตรการป้องกันโรค
ค่ะ
อย่างเคร่งครัดไปก่อนอีกสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าโรคมันยังไม่ได้หายไป นะคะ
ค่ะ
มาตรการที่เราอยากให้ยังคงรักษาต่อเนื่องก็คือมาตรการ DMHT
ค่ะ
D ก็ย่อมาจาก distance ก็คือการรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสม
ค่ะ
M ก็คือสวมหน้ากากอนามัยแมสนะคะควรจะสวมตลอดเวลาถ้าเราต้องอยู่ในที่ชุมชนหรือที่ที่มีคนแออัดจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
H ก็คือการล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้มือที่ไปสัมผัสเอาเชื้อโรคหรือสิ่งคัดหลั่งต่างๆพาเชื้อโรคเข้ามาสู่จมูกหรือตาเรานะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
T ก็คือ test ก็คือการตรวจ ATK เมื่อมีอาการป่วยสงสัยว่ามีการติดเชื้อส่วนในสถานประกอบการหรือที่ทำงานต่างๆก็ควรจะมีการคัดกรองผู้ป่วยว่ามีใครมีอาการป่วยบ้างไหมถ้าเริ่มมีคนมีอาการป่วยก็ควรจะได้รับการตรวจ ATK แล้วก็แยกออกจากคนที่ไม่มีอาการ
ค่ะ
นะคะก็คงยังให้คงมาตรการนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะเหมือนอย่างที่กรมพลาธิการของเราก็ยังคงมาตรการนี้อยู่นะคะช่วงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะในส่วนต่อไปนะคะก็อยากจะให้คุณหมอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัคซีน Covid 19 ค่ะว่าควรฉีดกี่เข็มควรฉีดเข็มกระตุ้นหรือไม่แล้วก็วัคซีนที่ฉีดในเด็กเล็กค่ะคุณหมอ
ค่ะก็วัคซีน Covid 19 เนี่ยเราก็เริ่มฉีดกันมาประมาณ2ปีแล้วนะคะเริ่มจากวัคซีนเชื้อตายก่อนแล้วก็ตามมาด้วยวัคซีนในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
mRNA วัคซีนซึ่งปัจจุบันก็เป็นวัคซีนหลักที่เราใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คำแนะนำในตอนนี้ก็คืออย่างน้อยๆควรจะได้อย่างน้อย3เข็มเป็นพื้นฐานนะคะในกรณีที่ได้วัคซีนมาครบ3เข็มแล้วแต่ว่าฉีดเข็มสุดท้ายไปเกิน4เดือนก็ควรจะได้รับการกระตุ้นเนื่องจากระดับภูมิต้านทานจะลดลง
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มคนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวซึ่งเมื่อติดเชื้อแล้วเขาจะมีอาการรุนแรงกว่าคนปกติก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นทุก4เดือนนะคะส่วนในเด็กเล็กเนี่ยถ้าใครจำได้จะพบว่าในช่วงแรกๆที่เราฉีดวัคซีนกันเนี่ยจะมีแต่วัคซีนในผู้ใหญ่
ค่ะ
เป็นหลักเพราะว่ามันยังไม่มีการศึกษาเรื่องของความปลอดภัยในเด็กแต่หลังจากที่ผลการศึกษาทยอยออกมาเนี่ยเราก็เริ่มอนุญาตให้ใช้วัคซีนในเด็กโตก่อนในกลุ่มเด็กอายุ5ปีถึง17ปีแต่ล่าสุดนี้ก็คือมีผลการศึกษาความปลอดภัยของวัคซีนในเด็กเล็กตั้งแต่6เดือนถึง5ปีออกมาแล้วนะคะแล้วก็ในประเทศไทยเราก็นำเข้าวัคซีนเข้ามาแล้วในช่วงปลายปี65ก็
ค่ะ
สามารถที่จะให้บริการกับเด็กในกลุ่มเด็กเล็กได้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองซึ่งมีลูกหลานก็พาลูกหลานไปฉีดวัคซีนได้โดยขอคำแนะนำจากกุมารแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของกรมพลาธิการทหารบกของเราเนี่ยค่ะถ้าสนใจจะฉีดวัคซีนก็สามารถไปที่ไหนได้บ้างคะที่คุณหมอจะช่วยแนะนำใกล้ๆหรือว่าในส่วนของโรงพยาบาลทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็จะมีที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็โรงพยาบาลอำเภอต่างๆเช่นโรงพยาบาลบางใหญ่โรงพยาบาลบางบัวทองโรงพยาบาลปากเกร็ดบางกรวยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยัง
ค่ะ
หมุนเวียนไปฉีดให้ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแห่งซึ่งจะต้องติดตามในเพจของสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเขาจะประกาศไว้ว่าจะหมุนเวียนไปฉีดที่ไหนในเวลาไหนบ้างนะคะส่วนโรงพยาบาลของทหารก็จะมีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ยังมีการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิดอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
อยากให้คุณหมอนะคะได้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับในส่วนของนโยบายของกองทัพบกอะค่ะในการป้องกันและดูแลโรค Covid -19 ค่ะ
นโยบายในการดูแลและป้องกันโรค Covid -19 ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยจะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากทางกระทรวงสาธารณสุขเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าทางกรมแพทย์ทหารบกยังมีความกังวล
ค่ะ
ว่าอาจจะมีการระบาดในค่ายทหารซึ่งมีคนอยู่รวมกันจำนวนมากดังนั้นก็ยังให้คงมาตรการที่อาจจะเข้มข้นกว่าทางสาธารณสุขนิดหน่อย
ค่ะ
มาตรการโดยทั่วไปก็จะใกล้เคียงกันก็คือให้มีมาตรการ DMHT อย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ในสถานที่ทำงานก็ให้มีการเว้นระยะห่างให้มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบระบายอากาศให้ดีสิ่งที่แตกต่างจากคำแนะนำของทางสาธารณสุขบ้างก็คือในแง่ของการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและการกักตัวนะคะคือทางสาธารณสุขตอนนี้เนี่ยในคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะ
ค่ะ
ให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMH อย่างน้อย 5 วันถ้ามีความจำเป็นสามารถที่จะออกจากบ้านได้หรือแม้กระทั่งไปทำงานได้แต่ต้องเว้นระยะห่างและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับทางทหารเนี่ยโดยเฉพาะในทหารกองประจำการ
ค่ะ
ในโรงเรียนที่มีการเรียนหลักสูตรต่างๆทางทหาร
ค่ะ
หรือว่าในการฝึกที่มีคนมาฝึกร่วมกันจำนวนมากเนี่ยถ้าในกรณีที่พบผู้ติดเชื้อยังให้กักตัวอย่างน้อย10วัน จนกว่าอาการจะหายเป็นปกติจึงให้กลับสู่การฝึกหรือว่าการศึกษาได้นะคะ สำหรับกำลังพลทั่วๆไปที่ปฏิบัติงานในสำนักงานก็ยังให้กักตัวอย่างน้อย5วัน
ค่ะ
หลังจากนั้นให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMH ต่ออย่างน้อยอีก5วัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอวันนี้นะคะเราก็ขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะพันเอกหญิงแพทย์หญิงธนพรกลิ่นอ่อนนะคะที่ได้มาให้ความรู้และก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องโรค Covid -19 ให้กับกำลังพลกรมพลาธิการทหารบกของเราได้รับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ได้รับความรู้สาระดีๆนะคะเกี่ยวกับโรค Covid -19 จากผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับครั้งต่อไปนะคะชป.สารนิเทศนะคะจะได้จัดทำสาระความรู้และข้อมูลดีๆมาให้พวกเราชาวกรมพลาได้รับรู้รับทราบกันอีกค่ะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็อยากจะฝากพวกเราช่วยกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวชป.สารนิเทศกันต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะ